ยันม่าครับ <laughs> มื้อนี้ก็เอามารีวิวให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็ดีเยี่ยมเฮาก็เริ่มเช็คสภาพนะครับ เริ่มเช็คสภาพนะครับ เริ่มต้นโดยใส่ท่อไอเสียนะครับ ใส่หน้ากากดีเยี่ยมนะครับ ใส่ท่อไอเสีย ใส่หน้ากากดีเยี่ยมนะครับ ให้เบิ่งครับ รถก็เลยงามขึ้นนะครับ งามขึ้นตามเห็นเลยนะครับ คุณนักมักแมนยูครับ มักแมนยูมักตัวลิมิเต็ดนะครับ ราคานำเสนอถึกๆนะครับถึกๆกันไปเลยนะครับ <laughs> ถึกๆกันไปเลยย่องแต่เจ้าของถึกๆกันไปเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีราคาของเขาอยู่นะครับ ลูกค้า FC นะครับ ราคาที่ถึกสุดของเฮาก็คือตัว51แรง 350,000 บาทนะครับ 350,000 บาทนะครับ แต่ว่าการรถงามซะนี่แหละครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 3 เดือนนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 3 เดือนตรวจเช็ค ให้นะครับ อยู่ในสภาพใช้งานครับ ยางหน้าสึกเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับ ยางหน้าสึกเปลี่ยนยางหน้าให้ไฟหน้าแตกเปลี่ยนไฟหน้าให้ครับ ตรวจเช็คสภาพให้นะครับ เอาไปใช้งานกันเลยครับ ราคาพิเศษราคาจัดโปรหน้าฝนทุกคันนะครับ ราคาพิเศษราคาจัดโปรหน้าฝนทุกคัน เริ่มต้นด้วยราคา 350,000 บาท ได้ 350,000 บาทแม่นบ่ FC <laughs> เอาจัดไปครับ 350,000 บาทคือคันไหน อ่ะคันนี้แหละครับ FC 350,000 บาทนะครับ มาเอากระเซอ้วนไปเลยนะครับ 350,000 บาทคันนี้แหละครับ เอาเป็นยังขาย 350,000 บาท มันขี้ไล่คักบ่ได้ขี้ไล่ครับ FC นี่ยางหน้าครับยางหลังนะครับ ดอกก็มีอยู่ครับแต่บ่ได้สูงหลายครับ นี่ครับ เครื่องเป็นจังใดนี่กุญแจเอามานำแล้วครับ นี่เบาะก็บ่ขาดนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับ FC สิได้ฟังเสียงไปนำกัน ครับ เนี่ยรถก็สะอาดดีครับ เป็นรถงานให้นะครับ โอ้ยเสียงม่วนคัก ครับเสียงม่วนคักครับ เสียงปั่นพระเอกหมอลำเสียงดีครับ เสียงดีครับ เดี๋ยวเบิ่งท้ายให้ก่อนเด้อท้ายบ่ได้ล่างนะครับ FC <laughs> โอ้ยเนาะอันคนล่างให้ก็บ่มามื้อนี้นะบ่ทันได้ล่างให้ครับ แต่รถก็งามอยู่ครับ 350,000 บาท เอ้าเบิ่งคันอื่นต่อเบิ่งหลายเดี๋ยวลูกค้ามาซื้อ 350,000โตโปรโมทเฮา บ่มีรถโปรโมท <laughs> เอาคันอื่นดีกว่า นี่ครับคันนี้งามกว่าครับ คันนี้ 395,000 บาทนะครับ เป็นลายแมนยูครับ งามๆครับ สติกเกอร์เงาครับ สีฝากระโปรงเงาครับ 395,000 บาท เอานี่ราคาก็เขียนไว้นะครับ 273 ครับ เดี๋ยวมาหาเสี่ยอ้วน เสี่ยอ้วนก็สิบอกว่าบ่มีขายแล้วครับ ตอนนี้ยังอยู่นะครับ ไมล์อยู่ที่ 1,322 ชั่วโมงครับ เอาบางคนก็อยากเบิ่งไมล์ เสี่ยอ้วนก็หาเบิ่งน้อยนึงครับ เสียงเครื่องก็ดีครับ เสียงเครื่องดี รับประกันเครื่องเกียร์ให้ ตัวเช็คให้นะครับ คือกันนะครับ ใส่หน้ากากดีเยี่ยมครับให้ครับ ท่อไอเสียงามๆครับ ปลายไดสีอย่างดีครับ เพื่อสุขภาพลูกค้าสุขภาพ FC ครับ ใส่ท่อไอเสียให้สุคัน <laughs> ควันไอเสียสิลอยขึ้นเทิงฟ้าครับเฮาสิบ่ได้สูดดมควันนะครับท่อไอเสียเดิมนะครับเป่าควันใส่ล้อครับ เป่าควันใส่ฝุ่นครับ ไงง่องครับ <laughs> เป็นโรคปอดตายอ่างลาง <laughs> บ่ได้ให้โดนครับ เฮาก็เลยแถมให้นะครับ แถมให้ FC คันครับ อันใดบ่งามครับใครเฮ็ดให้นะครับ ใส่ไฟลงไฟเลี้ยวครับ เก็บรายละเอียดให้นะครับ 390,000 บาท ครับต่อด้วยคันนี้ คันนี้ก็ 380,000 บาทนะครับก็คล้ายๆกันนะครับ ตรวจเช็คให้ครับ ใส่หน้ากากใส่หยังให้ อย่างหน้ากะโลนให้คันนี้เปลี่ยนให้นะครับ อย่างหน้าโลนเฮาเปลี่ยนให้ครับ ตรวจเช็คให้เก็บสีให้นะครับ เอางามๆก่อนส่งนะครับ ตอนนี้อาจจะบ่งามครับ อาจจะเป็นนางรองอยู่ครับ บัดตอนเฮ็ดแล้วเอาไปส่งก็งามนะครับ เป็นนางเอกครับ บึยบึย <laughs> ว่าคันนี้งามครับคันนี้งาม ยันม่า YM51A นะครับ งาม เอาเบิ่งอันน้อยๆแน่39แรงเขาสิน้อยใจครับ39แรง ครับ39แรงมีอยู่ 7-8 คันนะครับ7-8 คันครับบ่ทันได้ล้างบ่ทันได้เช็คครับ อันนี้บ่ทันได้ใส่หน้ากากเกียร์ครับแต่สีงามครับ ส่วนประกอบงาม ครับ 345,000 บาทนะครับ ใส่หน้ากากใส่ท่อไอเสียให้เอาเบิ่งคันมันแต่งแล้วดีกว่า ครับ FC ก็สิว่า อันใดแต่งแล้วมันงามบ่เอาให้เบิ่งแน่นี่ครับ งามบ่ครับ นี่ อันนี้แต่งแล้วล่ะครับสองคันนี้ นี่เป็นรุ่นล้อสีขาวนะครับ 340,000 บาทนะครับ เป็นเกรด A เลยนะครับล้อสีขาว ยางสวย4เส้นนะครับ ตำหนิไม่มีนะครับ ใส่ท่อไอเสียให้นะครับ ส่วนหน้ากากใส่ไม่ได้ครับใบมีดโครงใหญ่นะครับบริสั่งอันหน้ากากอันรุ่นนี้มา <laughs> ก็เลยบริใส่ให้ครับ ครับเอาขั้นแล้วก็อีกขั้นนี้นะครับ ใส่หน้ากากให้ใส่ท่อไอเสียให้คือกันครับ อันนี้แต่งเรียบร้อยครับ 345,000 บาทนะครับ แจ้งข่าวครับแจ้งข่าว FC แจ้งข่าวลูกค้านะครับ ลูกค้าที่เงินบ่พอนะครับ มีเงินบ่หลายนะครับ สนใจซื้อสดซื้อผ่อนยันม่า มือสองกับดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับ โทรเข้ามานะครับ 087-2244023 นะครับ โทรหาเฮาก่อนนะครับ ก่อนเดินทางมาเบิ่งรถนะครับ มีเงินหน่อยเงินหลายโทรมาแจ้งก่อน แจ้งเสี่ยอ้วนก่อนเด้อ <laughs> มีเงินประมาณนี้ซื้อรถกับเสี่ยอ้วนได้บ่นะครับ หรือสิซื้อสดซื้อผ่อนผ่านธ.ก.ส.สิกู้เงินธ.ก.ส.นะครับเสี่ยอ้วนเฮ็ดเรื่องให้บ่ หรือเอาคักๆกับเสี่ยอ้วนลดให้ได้บ่ <laughs> เสี่ยอ้วนรุ่นนี้มีรถจักคันนะครับ ถามมาโลดครับ เสี่ยอ้วนตอบทุกคำถามนะครับ โทรมาครับ เคลียร์ก่อนเดินทางนะครับ เคลียร์ก่อนเดินทางครับ มาฮอดก็จะได้รถงามๆไปใช้แน่นอนครับ ให้เคลียร์ก่อนครับ โทรเช็คก่อน โทรคุยกันก่อนนะครับ 087-2244023 081-3201227 นะครับ มี 2 เบอร์ครับ มี 2 เบอร์ โทรหาเซลอ้วนบ่ติดก็โทรหาอาซ้อนะครับ เซลอ้วนผู้มายุมาแยะขายรถคือเก่าครับ คันใดมางามบ่งามก็เฮ็ดให้มันงามครับ <laughs> ล้างจนมือถลอกครับ เห็นจนอันมือหนังถลอกจนน่าสิเห็นเนื้อ <laughs> ล้างรถให้ FC ครับ ยันบ่งามครับ <laughs> ลงทุนล้างเองครับ เพื่อ FC ครับ ขอบคุณ FC หลายๆครับ สนใจก็มาอุดหนุนเสี่ยอ้วนด่วนๆนะครับ โปรเข้าพรรษาครับ จัดส่วนลดให้สุคันล่ะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับถ่ายคลิปยันม่าก่อน จักหน่อยสิถ่ายคลิปคูโบต้านะครับ FC ทางคูโบต้าผู้ใดสนใจคูโบต้าก็เบิ่งคลิปอีกคลิปที่ 2 นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ